สบายดีพี่น้องสบายดีที่ทุกท่าน พอๆกันคือเก่าพี่น้องซ่องน้องพายุพอๆกันยามเช้าพี่น้องเอ้ย ตื่นสายว่าสิตื่นแต่เช้าบ่ตื่นสาย พายุหน่อยไหลหายเมื่อคืนนี่ เลยตื่นสาย ไปหาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดเขาป่าเขาดงกับพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเราก็ขอบุญขอบคุณเด้อ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมช่องเฮาก็ดี เฮาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเบิ่งฝากชมนำเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่าก็ไม่มีสองคน จักสิได้เฮ็ดหยังไงพี่น้องรอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเลย พอเฮ็ดเลยพี่น้อง แม่มี เมาก็ไม่มีคนมาแน่นี่แหละ
น้องงามงามพี่น้องเลย
อืม ใช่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  ใช่ใช่ อ้าว ละโงกขาวพี่น้อง ป้าด เห็ดละโงกขาวพี่น้องเอ้ย ดอกงามเอ้า ดอกเดียวนี่บ่
โอ้โห
อืม จุ่มนี่แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไปไปไปพี่น้อง ได้ได้ดอกหนึ่ง ไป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 
รักหมองมันออก เอาอีกเรื่องขมอีก
เอาไปยังเนาะ แม่มีอยากเอาเห็ดขมมา เอาสิเอาไปเห็ดยังเอาไป เอาไปกับบริ บริกินอย่างจ้ะ เขาจะเอาเห็ดเพาะออกลายเขาจะว่า ไปพี่น้องหาหา มีได้จักดอกเขาก็ดิ พี่น้องเขาเพาะเลยพี่น้อง เห็ดเพาะพี่น้องเอ้ย อืมเห็ดเพาะนะเห็ดเพาะผายพี่น้อง ดอกบังไงบังไง อืมพี่พี่น้อง พี่น้องเก็บเห็ดมันเด้อ เก็บเห็ดนำกันเด้อ เก็บเห็ดนำกันเด้อทุกคน มากับไม่มีสองคน ก็จะเขาเจ้าดำไห้ดำนาเบิด เอามาทันได้ดำเอามาหาเห็ด ไปพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องนี่เห็ดดี นี่พี่น้อง จะบูอยู่ เห็ดเพาะกำลังงามพี่น้องเอ้ย เลี้ยวไปก็เห็นแล้วได้นี่ นี่ น้องเอ้ยนี่ จุปุจิปิเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พอดีแสบเลยนี่ซ้ำนี่ เลี้ยวไปก็เห็นแล้วได้นี่นี่ นี่น้องอ๋อ เฮ้ยพี่น้อง ดอกไงนะ สามดอกพี่น้องเอ้ย ดอกไงเลย สามดอก เดี๋ยวเห็นอีกเลยพี่น้อง อืม จุพูจีบีอยู่ โอ้ย เรา เลี้ยวไปมันสีขาวปูปูไปอยู่ เห็นเลยพี่น้อง เฮ้ย นี่ก็แม่น นี่ นี่มันเน่าเลย นี่นี่นี่พี่น้อง จะดอกใหญ่ๆพี่น้องเลย ป้าด มาเด้อคนอื่นให้ก็ได้เก็บเห็ดเพาะ เห็ดไข่เริ่มออกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ นี่ ดอกน้อยก็มี นี่นี่ซุ่มนี่ กำลังเริ่มออก อืมพี่น้อง ทำไมดอกงามแท้เนี่ย จุโบอยู่ ตีป่นแสบ เห็นแล้วพี่น้อง อืม ป้าดพี่น้อง นี่เห็ดเพาะนี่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 แม่นวัดนี่ นี่ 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 พูดพูดพูดพี่น้องพูด ว้ายเห็ดเพาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดเพาะเด้อจ้า เก็บเห็ดเพาะจ้า พี่น้องพี่ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องฝากโฟกัส อืม พี่น้อง เห็ดเพาะเห็ดเพาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดเพาะบ่ได้นี่ นี่ นี่เมนวัดได้พี่น้อง มันก็แม่นี่ นี่นะนั่นนั่น อืม โอ้ อืม อืมโอ้ยเอาควายเหยียบ แตกง่ายง่าย บ่ได้คือพอนั่งได้พี่น้องเลย เจออีกแล้วพี่น้อง ตัวใดมันเอาได้เอาก็เอา ผ้าจิ้มเอา นี่พี่น้อง เจอเด็กพี่น้อง อืม นี่ตัวนี้ก็แมน นี่ก็แมน ที่ แมนนี่นี่ พอ แตก ยุงกินล้างมือเขานะพี่น้อง ทำได้ทำหนึ่งบริยากเห็นได้พี่น้อง บ่ ถูได้เห็นได้ทำได้ทำหนึ่ง ก็น่าบ่หายดีรอ ที่น้องเห็น ป๊อดนี่นี่ นี่ นี่ แม่นเบิด เห็ดเพาะอันนี้เห็ดเพาะ โพดโพ เห็ดเพาะเห็ดเพาะอันนี้ น้องเอ๋ย มาเด้อเพื่อได้อยากเก็บนำมาเด้อ เก็บนำกันเด้อ หลายดอกได้พี่น้อง กันหมูใหญ่ เห็นไหมพี่น้อง เด็ก พี่น้องเห็นเห็ดละโงก ปาดอย่างอย่างจนคาลา พี่น้องจ๋าเห็ดละโงกตกโลกเก็บเลยพี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกงามพี่น้องเอ้ย อืม ได้แล้ว แบบมาไปเห็นไข่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงก นี่พี่น้องไข่เห็นไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นละโงก จุกจุกติ๊ก จุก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 พี่น้อง อืม หมูเดียวได้สามดอกพี่น้องเอ้ย สามจุ่มสามไข่ ไปลุยต่อพี่น้อง อย่างจนเมื่อย ก็สิได้ เห็ดละโงกก็ดิ พี่น้อง เห็ดเฮาก็ได้ประมาณนี้แล้วแล้วนี่ เห็ดเพาะเห็ดละโงก อันนี้เห็ดไข่สองดอก นี่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เฮาก็สิเมื่อแหละพี่น้อง อันนี้ทางไปทางไปทางนี้ฟังไปบ้านน้องแตะเนาะพี่ ลงทางบันดงพี่น้องบันดงกันทีนพู้นแหละ อันนี้ทางออกน้องเคียนปักสองหาน้ำ ขึ้นสวรรค์พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ทางใหญ่ มีสองเส้นทาง แต่ว่าทางเขาเจ้ากับเพื่อนเติบ สิเมื่อเลยได้พี่น้อง มีเฮือนเมื่อซานเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แม่มีมานำหลัง โอ้เขาเจ้าหัดดำใหม่ดำนา เฮายังไม่ได้ดำพี่น้องเอ้ย มาหอนี้เราก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี